สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกอสังหากับผมวิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสัปดาห์นี้ครับทางรายการรับเกียรติจากคุณเจษฎากรครับณลำพูนครับผู้จัดการประจำประเทศไทย ดี ดี property ดอท คอม ครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในการครับถึงทิศทางของธุรกิจในปีนี้ครับสวัสดีครับคุณเจษฎากรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
ครับผมก่อนอื่นที่จะถามถึงส่วนของทิศทางของธุรกิจในปีนี้ผมจะถามถึงของที่มาที่ไปของเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีที่มาไปยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับ ดี ดี property ดอท คอม นะครับเดิมเนี่ยเป็นเว็บของคนไทย
ครับ ครับ
นะครับ ผู้ก่อตั้งก็ประมาณปี สองพันเจ็ด นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นกลุ่มทุนทางสิงคโปร์นะครับ กลุ่ม Property Guru นะครับ จากสิงคโปร์ก็ได้มาซื้อเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เริ่มทำตลาดอย่างจริงจัง เปิดตัวเว็บไซต์ ดี ดี property ดอท คอม เมื่อกลางปีที่แล้วนะครับ
ครับ อืม
ครับ
หลังจากที่เปิดมาแล้วเป็นไงครับประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ
หลังจากที่เปิดตัวมาเราก็ทำตลาดอย่างจริงจังนะครับ โดยรูปแบบของเว็บไซต์ก็พัฒนาปรับปรุงให้เป็นเหมือนกับเว็บไซต์ใน สี่ ประเทศที่เป็นสาขาอยู่ก็คือของเรามี
ครับ
Property Guru นะครับที่สิงคโปร์นะครับ
ครับ ครับ
มี ruma ดอท คอม ที่อินโดนีเซียแล้วก็
ครับ
Property Guru มาเลเซียนะครับ ซึ่งหน้าตาของเว็บไซต์ก็จะเหมือน ดี ดี property ดอท คอม ส่วนการเปลี่ยนแปลงก็มีหลายอย่างนะครับอย่างแรกก็คือเราเป็นเว็บเจ้าแรกในเมืองไทยนะครับ
ครับ
ณ ปัจจุบันที่มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษ
ครับ
นะครับ เจาะตลาดกลุ่มชาวต่างชาตินะครับ สองคือว่าที่เปลี่ยนไปคือตัว Search Engine นะครับ จากเดิมเนี่ยก็ Search ในแง่ของใส่ชื่อสถานที่
ครับ
ปัจจุบันเราปรับปรุงพัฒนา Search Search Box นะครับ โดยสามารถที่จะ Search จาก Map แผนที่เรื่องของ
ครับ
Transportation ก็คือเรื่องของ บี ที เอส
ครับ
คลิกไปที่สถานียกอย่างเพลินจิตทรัพย์ทรัพย์ที่จะขายในบริเวณนี้ก็จะขึ้นมานะครับ
ครับ
มี เอ็ม อาร์ ที นะครับ หรือมี Airport Link ซึ่งตัวนี้ก็เป็นการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งสำหรับในต่างประเทศ ประเทศอื่นยังไม่มีแบบนี้นะฮะในกลุ่มของเรานะครับ
ครับ อืม
แล้วส่วนอย่างอื่นก็การระบบของการในแง่ของ agent นะครับเอเจนซี่การที่จะเอา
ครับ
listing หรือทรัพย์มาฝากกับเราเนี่ยก็จะทำลักษณะที่ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
ไวขึ้นนะครับ รวมทั้งเรื่องของการใส่รูปการอัปโหลดดาวน์โหลด เรามีระบบที่หลังบ้านรองรับในระบบเว็บอย่างดีนะครับ
ครับ เรียกว่าเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายเนาะ
ครับครับก็เพิ่ม user experience นะครับครับ
จะถามถึงในส่วนครับผม ครับ ครับทำไมถึงต้องมีเว็บไซต์อสังหาเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับปัจจุบันนี้
คือเดิมผู้ก่อตั้งนะครับจากที่สิงคโปร์นะเนื่องจากว่า
ครับ
สมัยก่อนที่สิงคโปร์เนี่ยผมขอท้าไว้ที่สิงคโปร์
ครับ
เริ่มต้นของ ดี ดี Property หรือกลุ่ม
ครับ
Property Guru นะครับเนื่องจากว่าการที่จะซื้อหรือเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของออนไลน์เนี่ยเดิมเนี่ยค่อนข้างมีน้อย การที่จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์แต่ละที่ก็ต้องไปเปิดหนังสือพิมพ์นะครับดูป้ายอะไรต่างๆซึ่งเป็นการค่อนข้างไม่มีความสะดวกสบายในการจะซื้อจะขาย
ครับ ครับ
ฉะนั้นผู้ก่อตั้งหรือการทำธุรกิจของ ดี ดี Property ก็คือต้องการให้ผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยง่ายสะดวกสบายนะครับในการที่ใช้ชูเรื่องของอินเทอร์เน็ตเข้ามา
ครับ
เป็นเครื่องมือที่จะพัฒนาระบบการซื้อขายให้เร็วขึ้นนะครับสะดวกสบายขึ้นครับ
ครับผม ในส่วนของปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างอัตราการเติบโตของ ดี ดี property dot com เนี่ย
ครับปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ถ้าพูดถึงง่ายๆรายได้ก็เติบก้าวกระโดดนะครับ
ครับ ครับ
ก็น่าจะเป็นสองเท่านะครับส่วนปีนี้เนี่ยจากต้นปีที่ผ่านมาก็อัตราเติบโตก็เป็นสองเท่าอีกนะครับพูดถึงรายได้
ครับ อืม ครับ
ส่วนเรื่องของ traffic
ครับ
ตอนนี้นะปัจจุบันเว็บ ดี ดี property dot com นะฮะต่อเดือนนี่คือสิบล้าน page view ต่อเดือน
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มของทั้งกลุ่มสี่ประเทศก็แปดสิบล้าน page view ต่อเดือน
ครับ
ในเมืองไทยผู้เข้าชมประมาณสองล้านคนต่อเดือนนะครับ
ครับ
ก็ค่อนข้างสูงสูงที่สุดในเว็บ Property ในเมืองไทยณปัจจุบันครับ
อืมเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยเนาะ
เป็นอันดับหนึ่งครับ
อ่าในส่วนของปัจจัยอะไรที่ว่าทำให้เราเติบโตและคนรู้จักมาดูในส่วนของเว็บไซต์เราเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับ
ครับ ครับ
มีความแตกต่างจากเว็บไซต์อื่นยังไงบ้าง
ครับการที่คนเข้ามาดูนะครับแล้วก็
ครับ
traffic เยอะขนาดนี้คงอย่างแรกที่สำคัญที่สุดคงเป็นเรื่อง listing หรือจำนวนทรัพย์สินของที่ลงในเว็บของเรา
ครับ ครับ
เราคิดว่าค่อนข้างมากที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบันนะครับเกือบแสนกว่า
ครับ
listing แล้วก็เป็นลักษณะอัปเดต
ครับ
นะครับเราไม่เอา listing หรือรายการทรัพย์สินเมื่อปีที่แล้วหรือเมื่อหกเดือนที่แล้วเจ็ดเดือนที่แล้วมาเราก็จะเน้นที่เก้าสิบวันนะครับคืออัปเดตแล้วก็
ครับ อืม
expire ไปนั้นผู้ที่เข้ามาใช้งานก็จะเข้ามาใช้แล้วค้นหาแล้วรู้ว่าทรัพย์นั้นขายจริงซื้อจริงนะครับก็จะต่างจากเว็บไซต์อื่นครับ
ครับ อืม มีตัวตนมีตัวจริง สามารถที่จะเห็นได้เนาะ
ครับ ครับแล้วก็คนที่ขายบางทีลงวันสองวันก็ขายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ เรามีการบริการหลังการขายมีให้กับ
เรามีทีมงานซี
อืม
เอสนะครับแล้วก็
ครับ
telesales ในแง่ที่ผู้ที่มาสมัครลงเว็บไซต์เราแล้วต้องการที่จะเรียนรู้การอัปโหลดดาวน์โหลดอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาได้
ครับ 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 ครับ
แล้วเรายังมีบริการเรื่องของการ training นะครับ training ทั้งตัวผู้แทนจำหน่ายอสังหาริมทรัพย์และก็บุคคลทั่วไปในในแง่ของการใช้เว็บไซต์ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนระดับขั้นสูงนะครับ
ครับ ครับ อืม ถือว่าเป็นการได้รับตอบการตอบรับที่ดีนะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
จะถามถึงในส่วนของปีที่แล้วเห็นว่ามีการเปิดตัวส่วนแอปพลิเคชันลง iPhone เนี่ยตรงนี้เป็นยังไงฮะ
ครับ ก็ในส่วนของ iPhone จะเห็นว่าตอนนี้เทรนด์เรื่องของมือถือเนี่ยแอปพลิเคชันกำลังมาแรงนะครับในเรื่องของ
ครับ ครับ
iPhone เนี่ยก็มีคนดาวน์โหลดเป็นจำนวนมาก
ครับ
แต่ฉะนั้น จากการที่เราเห็นความสำเร็จตรงนี้ quarter หน้านะครับ
ครับ
เราจะทำ Android นะครับเป็นแอปพลิเคชัน
ครับ
Android เพื่อตอบสนองกลุ่มผู้ใช้คนไทยนะครับ ซึ่งอนาคตแอปพลิเคชันก็จะมาแรงอาจจะจำนวนผู้เข้าชมหรือดาวน์โหลดนี่อาจจะสูสีกับเรื่องของอินเทอร์เน็ตในอนาคตนะครับเทรนด์จะไปทางนี้ครับ
อืม ครับ ในส่วนของแอปนี้มีเนื้อหายังไงบ้างในส่วนของ ที่ลำพูนนะ
ก็ มีสองส่วนนะครับ
ครับ
ส่วนแรกคือผู้ใช้ทั่วไปนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะเข้าไป search หาทรัพย์สินรายการต่างๆ ในแอปพลิเคชันได้นะครับ
ครับ
ส่วนที่ สอง คือส่วนในแง่ของ agent นะครับ ตัวแทนจำหน่าย
ครับ
ก็สามารถที่จะเข้าไปอัปโหลดดาวน์โหลดนะครับ รูปหรือบริหารจัดการในในแอปมือถือโดยจะมันจะลิงก์อัตโนมัติกับเว็บไซต์
ครับ ครับ
โดยตรง ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปเปิดคอมหรือโน้ตบุ๊กที่ที่ทำงานหรือที่ออฟฟิศ
ครับ
สามารถเล่นจากที่ต่างๆ หรือว่าการที่จะไปต่างจังหวัดไกลๆนะครับไปดูทรัพย์ในยกตัวอย่างห่างจากตัวเมืองสามสิบสี่สิบ
ครับ ครับ ครับ
โลก็สามารถใช้มือถืออัปโหลดดาวน์โหลดได้เลยครับก็เพิ่มความสะดวกค่อนข้างสูงครับ
ครับ อืม ครับ ในปีนี้นอกจากแผนการที่จะในส่วนของมีแอปพลิเคชันกับที่ Android เนี่ย มีในส่วนอื่นอีกไหมฮะ
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ฮะธุรกิจของ ดี Property นะฮะเราไม่ได้
ครับ
เน้นไปที่เว็บไซต์อย่างเดียวนะครับ
ครับ
เว็บไซต์ก็เป็น tool หนึ่งแต่ว่าในเรื่องของธุรกิจโดยรวมเนี่ยเรามีเรื่องของออนไลน์คือเว็บไซต์นะครับ
ครับ อืม
เรามีเรื่องของอีเวนต์นะครับซึ่งเราจัดทุกเดือน
ครับ อือฮึ
นะครับที่จะจัดครั้งที่สี่นะเป็น ดี พี เอส หรือว่า ดี ดี Property Showcase ที่
อืม
เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ
ครับ
ประมาณปลายเดือนนี้นะครับ แล้วก็เรายังมี ที พี เอส หรือ Thailand Property Showcase เราจัดที่สิงคโปร์นะครับ
อืม
สามเดือนครั้ง
ครับ
นะครับ ที่ผ่านมาก็ ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนะครับ แล้วยังมีปริ้นหรือว่าสื่อสิ่งพิมพ์
ครับ
ซึ่งเรามี แจกนะครับที่ประเทศสิงคโปร์กับมาเลแต่ว่า Developer คนไทยก็สามารถไปลงโฆษณาในในหนังสือพิมพ์ในสิงคโปร์ได้นะครับ
ครับ
แล้วเรายังมีเรื่องของ mobile application จะเห็นว่าเราทำธุรกิจเรื่องของ
ครับ
media อย่างครบวงจรนะครับของ Property ครับ
ครับผม ในแต่ละประเทศถ้าเทียบกับไทยและประเทศไหนที่ว่ามีคนให้การตอบรับมากที่สุดนะ ในส่วนของเว็บไซต์อะ
ถ้าในพูดถึงเว็บไซต์นะครับ
ครับ
ณ ปัจจุบันเนี่ย ต้องต้องเรียนอย่างนี้ว่า
ครับ
ถ้าดูในแง่ของ Google Analytics นะครับผู้ใช้หรือว่า
อ่า
User เนี่ย
ครับ
เมืองไทยผู้ใช้จำนวนผู้ใช้จะสูงที่สุด
ครับ
เนื่องจากว่า เมืองไทยมีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคนแต่สิงคโปร์มีอยู่
อืม
ห้า ล้านคน
ครับ
อินโดเนี่ยจะเป็นอันดับสอง แต่อินโดมี สองร้อย ล้านคน
ครับ
และเทรนด์เนี่ยจะเป็นเส้นกราฟที่ไทยจะมาแรงเรื่องของการ
อ่า
search การใช้อินเทอร์เน็ตนะครับแต่ถ้าพูดถึงตัว
ครับ
เว็บ ในกลุ่มของเครือ
ครับ
Property Guru Group นะฮะของสิงคโปร์ตอนนี้ผู้ใช้จะค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่ากฎหมายสิงคโปร์นะฮะ ผู้ที่จะเป็น agent หรือตัวแทนจำหน่ายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องผ่านการสอบ
ครับ ครับ อือฮึ
มีใบ license ต่างๆฉะนั้นการมีใบ license ทำให้มีตัวตน การมีตัวตนก็ เป็นการที่สามารถที่จะ ติดต่อซื้อขายอสังหาริมทรัพย์หรือว่าสร้างความเชื่อมั่นได้ท่านตลาดตรงนี้เขาโตมากแต่ของเมืองไทยอาจจะยังไม่ถึงตรงนั้นนะฮะ
คือสร้างความเชื่อมั่นอ่า ครับ อืม
ทำให้อาจจะต้องพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งการศึกษาในเรื่องของกฎหมายซื้อขายที่ดินอะไรต่างๆณถึงตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าตลาดของเว็บไซต์หรือว่าอสังหาริมทรัพย์จะบูมกว่านี้นะครับ
ครับ ครับ อืม ปีนี้เรามีการที่จะปรับเปลี่ยนของเว็บไซต์ของเราให้มีการยกมาตรฐานให้มากขึ้นกว่านี้มีไหมมีไหมฮะ มีส่วนไหนบ้าง
เอ่อ ตอนนี้นะครับก็จะมีเรื่องของ
ครับ
ในอนาคตก็อาจจะมีเรื่องของการพัฒนาเว็บไซต์เพื่อจะตอบสนองให้กับ
ครับ
Developer
ครับ
โดยตรงนะครับ Developer หมายถึงว่า เจ้าของหรือโครงการต่างๆสามารถที่มาใช้
ครับ
tools หลังบ้านในการอัปโหลดดาวน์โหลดเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ได้ง่ายมากขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งปัจจุบันเราก็มี tools นี้ให้กับทางเอเจนซี่หรือเอเจนต์ตัวแทนจำหน่ายนะฮะแต่ว่าอนาคตเราก็จะพัฒนาให้ใช้งานง่ายขึ้นรวมทั้งเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็จะพัฒนาแล้วก็
ครับ
ไปในรูปแบบของการมีภาพข่าวหรืออะไรต่างๆให้อัปเดตมากขึ้นนะครับ
ครับ ตอนนี้เรามีกี่กี่ภาษาแล้วครับในส่วนของเว็บไซต์
ตอนนี้มีสองภาษานะครับ
อ่าฮะ
ไทยกับอังกฤษนะครับ
อืม อนาคตจะมีเพิ่มอีกแน่นอนไหมฮะ
ก็ตอนนี้มีเสียงเรียกร้องมานะครับเพราะว่าอย่างที่ภูเก็ตเนี่ย
ครับ ครับ
ชาวต่างชาติตอนนี้กลายเป็นรัสเซียนนะครับแล้วก็มีทางกลุ่มเกาหลีแต่ว่าอนาคตคงต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ครับ ก็ต้องดูดูต่อไปในส่วนของความต้องการของผู้บริโภคนะฮะ
ครับก็ต้องดูดูเทรนด์ไปตลาดต่อไป ครับผมครับผม
ปัจจุบันนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายกลุ่มที่เจาะเป็นกลุ่มเป้าหมายในส่วนของชาวต่างชาติหรือชาวไทยอะที่มาดูเว็บไซต์เราอะส่วนใหญ่
เอ่อ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวไทยนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ถ้าชาวต่างชาติตอนนี้เราขยายตลาดไปสามจังหวัดนะครับ
ครับ ครับ
ก็มีเชียงใหม่ภูเก็ตแล้วก็พัทยาซึ่งเป็น
อือฮึ
เป็นพื้นที่ที่ชาวต่างชาตินิยมเข้าไปพักอาศัยนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็มีเสียงตอบรับด้วยดีทั้งผู้เข้ามาใช้บริการหรือในแง่ของกลุ่ม developer นักลงทุนอะไรต่างๆที่มาใช้เว็บไซต์ของเรานะครับ
ครับ อืม
ครับ
ถ้าให้เปรียบเทียบพฤติกรรมผู้บริโภควันนี้กับอดีตเป็นยังไงบ้างในส่วนของการเลือกซื้อที่อยู่อาศัย
ครับ ถ้าเทียบกับปัจจุบันกับอดีตนะครับ
ครับ ครับ
ปัจจุบันรวมทั้งประเทศต่างๆด้วยแม้กระทั่งสิงคโปร์เนี่ยตอนนี้จะเป็นกลุ่มนักลงทุนแล้วก็ดูเรื่องของยิวเป็นหลัก
ครับ ครับ ครับ
ผลตอบแทนนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นจังหวะดีของ อสังหาริมทรัพย์เมืองไทยเนื่องจากว่าสิงคโปร์เพิ่งออกกฎหมายใหม่นะ
ครับ
cooling measure ก็คือว่า ผู้ที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์หลังที่สอง
ครับ
หลังที่สามเนี่ยจะกู้ได้ยากมากขึ้นดอกเบี้ยสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะทำให้ชาวสิงคโปร์เนี่ยมองหาจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศ
ครับ ครับ
แล้วก็ไทยก็เป็นอันดับต้นๆอันดับหนึ่งอันดับสองใน การที่ชาวสิงคโปร์จะลงทุนซื้อนะครับ
ครับ ในส่วนของทรัพย์ส่วนไหนที่ว่ามีมาลงเว็บไซต์ของเรามากสุดไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดทาวน์เฮาส์อะไรเงี้ย
ที่ลงมากที่สุดจะเป็นคอนโดนะครับบ้านแล้วก็บ้านมือสองนะครับ
ครับ ครับ
จะเป็นเป็นหลักนะครับส่วนโครงการใหม่ๆถ้าเป็นบ้านเดี่ยวหรือว่าโครงการใหม่ก็จะเป็นเอ่อเป็น developer มาลงโฆษณาโดยตรง
ครับ
นะครับ
จะทิ้งน้ำหนักส่วนของโครงการบ้านมือสองหรือว่าโครงการใหม่ในส่วนของเว็บไซต์เราเนี่ย
เออเราเรามีทั้งสองส่วนเป็นหลักนะฮะเพียงแต่ว่า
อ๋อ
listing ที่มาโชว์เนี่ยตอนนี้น้ำหนักจะไปที่บ้านมือสองประมาณมือสองประมาณ
ครับ ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นโครงการใหม่ซึ่ง
ครับ
จะโฆษณาในในหน้าแรกหรือว่าอยู่ในหน้าของ
ครับ
New Project
ครับ
นะครับก็สามารถค้นหาได้ง่ายขึ้นแต่ว่าโครงการใหม่เนี่ยเวลาโฆษณาก็จะโฆษณาเป็นโครงการเลย
ครับ ครับ
แต่บ้านมือสองจะเป็นทีละรายการ
อืม
หรือทำให้จำนวน listing มากนะฮะ
ครับผม
ครับ
วันนี้ถามถึงส่วนของผู้ประกอบการในส่วนของที่ทำเว็บไซต์เกี่ยวกับอสังหาเนี่ยจะแข่งขันกันในเชิงไหน
ครับ
คุณภาพหรือเว็บไซต์หน้าตาเว็บไซต์
ครับ ก็ในแง่ของของพูดของในแง่ของ
ครับ
ดี ดี Property นะฮะ
ครับ
ก็จะพัฒนาในเรื่องของ user experience คือ
ครับ
ความสะดวกสบายในการใช้ เพิ่มความรวดเร็วนะครับทั้งด้านของบริการอย่างครบวงจรนะฮะ
ครับ ครับ
ทั้งเรื่องของการค้นหาอสังหาริมทรัพย์เรื่องของการเทรนนิ่งหรือเรื่องของการบริการหลังการขายการตอบคำถามหรือ
ครับ ครับ
ช่วยลูกค้าในการที่จะ ติดต่อทั้งผู้ซื้อผู้ขายคือเว็บของเราเป็นเป็นเว็บกลางระหว่าง developer นะครับหรือเจ้าของโครงการ
อืม ครับ
กับ agent หรือ agency แล้วก็ buyer คือผู้ซื้อนะครับทั้งสามกลุ่มเนี่ยก็จะมีเว็บไซต์เราเป็นเป็นเว็บกลางในการสื่อให้มาพบกันนะครับ
ครับ ครับผม อืม
ครับ
เรามีการจัดแคมปงแคมเปญไหมอย่างล่าสุดเห็นว่ามีการลุ้นตั๋วเครื่องบิน
ครับที่ผ่านมา quarter ที่ผ่านมาแล้วก็จัด
ครับ
สำหรับผู้ที่เข้ามาสมัครในเว็บไซต์ของเราเป็นสมาชิกแล้วก็แจกตั๋วเครื่องบินจากรางวัลไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ครับ อืม
ส่วน quarter หน้านี้ไม่ใช่ quarter เดือนที่จะถึงเนี่ยฮะ
ครับ
ก็จะ แจกตั๋วเครื่อง